ปางช้างลูกดก สวนนงนุชพัทยา เดือนเดียวตกลูกสามเชือก มีการฉลองอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาที่สวนนงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรี ได้จัดให้มีพิธีรับขวัญช้างขึ้น ณ ลานแสดงช้าง โดยได้นิมนต์พระครูเกษมกิติโสพล เจ้าคณะตำบลพลูตาหลวง เจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพต มาประกอบพิธีรับขวัญช้าง ตามประเพณีของสวนนงนุชพัทยา ซึ่งมีแม่ช้างพังบุษราคัมอายุ ยี่สิบเก้า ปี ตกลูกมาแล้วสามเชือก และเชือกที่สี่ ตกลูกเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สี่นาฬิกา ซึ่งน้องช้างนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงและอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ ทางด้านนายกัมพล ตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้กล่าวว่า มีความรู้สึกดีใจที่ในเดือนมิถุนายนปีนี้ เดือนเดียวมีช้างตกลูกถึงสามเชือก และเป็นเชือกที่สี่ของปี ซึ่งในเรื่องของความพร้อมนั้น ได้จัดทีมสัตวแพทย์และควานช้างดูแลอย่างดี ซึ่งในวันนี้ได้จัดขบวนรับขวัญช้าง ประกอบไปด้วยขบวนนางรำกว่า ห้าสิบ คน และโขลงช้างกว่า สามสิบ เชือก เข้าร่วมในพิธี โดยจัดให้มีพิธีคล้องพวงมาลัย และสายสิญจน์ลงแป้งเจิมหน้าผาก แม่ช้างและลูกช้าง เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกับตั้งชื่อให้น้องช้างนี้ว่า พลายองอาจ ซึ่งขณะนี้ปางช้างสวนนงนุชพัทยา มีช้างใกล้ตกลูกอีกจำนวนมาก ในปีนี้นับว่าปางช้างสวนนงนุชพัทยา เป็นปางช้างแม่ลูกดก ปางช้างหนึ่ง ที่ได้รับหนังสือรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้าง จากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ เป็นแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งมีช้างอยู่ในความดูแลถึง เจ็ดสิบแปด เชือกในปัจจุบัน News24 นันทพลทิพย์ศรีภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน